ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วมาดูรหัสแรกกันเลยนะครับ รหัสที่หนึ่ง ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสองสี่ห้าสี่เหลี่ยม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองสี่ห้า สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเน็ตความเร็วหนึ่งจิก ระยะเวลาหนึ่งวันนะครับ สมัครสองรอบนะครับถึงจะได้นะครับ ดูรหัสต่อไป ดอกจัน หนึ่งเก้าเก้าดอกจันห้า สี่เหลี่ยม ดอกจันหนึ่งเก้าเก้า ดอกจันห้า สี่เหลี่ยม นะครับ เป็นเน็ตความเร็วห้าร้อย เอ็ม บี ระยะเวลาหนึ่งวันนะครับผม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าสี่เหลี่ยมดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยมนะครับเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งจิก ระยะเวลาหนึ่งวันนะครับมาดูต่อไปกันเลย ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันหนึ่งหกศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมตัวครับสี่เหลี่ยม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันหนึ่งหกศูนย์สี่เหลี่ยม เน็ตความเร็วหนึ่งจิกะไบต์ ระยะเวลาหนึ่งวันนะครับไปกันเลย ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสี่เจ็ดสี่เหลี่ยมดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสี่เจ็ดสี่เหลี่ยม นะครับเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งจิก ระยะเวลาหนึ่งวันนะครับมาดูกันต่อไปกันเลย ดอกจัน สามหกศูนย์สี่เหลี่ยมดอกจันสามหกศูนย์สี่เหลี่ยม เน็ตความเร็วหนึ่งจิกระยะเวลาหนึ่งวันนะครับ ดูต่อไปกัน ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม นะครับเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งจิก ระยะเวลาเจ็ดวันนะครับผม ดูต่อไปกันเลยดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสองสี่เจ็ดสี่เหลี่ยมดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองสี่เจ็ดสี่เหลี่ยม นะครับเป็นเน็ตความเร็ว หนึ่งจิก ระยะเวลาหนึ่งวันนะครับ ดูกันต่อไปกันเลย ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์สามสองสี่เหลี่ยม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์สามสองสี่เหลี่ยมนะครับ เน็ตความเร็วหนึ่งจิก ระยะเวลาสามวัน สมัครสองรอบนะครับ ถึงจะได้ ดูกันต่อ ดูอันสุดท้ายกันเลยนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสอง ห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเน็ตความเร็วหนึ่งจิก ระยะเวลาหนึ่งวันนะครับ ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ ขอครับ